สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้ AriyayaPreorder จะมาแนะนำของใช้สำหรับเด็กเล็กที่กำลังเตรียมตัวเข้าอนุบาลกันนะคะ สินค้าแนะนำจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ
สินค้าแนะนำรายการที่ หนึ่ง ค่ะ ถุงนอนพกพา ราคา หกสิบสามจุดเจ็ดหนึ่ง หยวน คิดเป็นเงินไทยประมาณ สามร้อยสิบห้าจุดเก้าห้า บาทค่ะ
สินค้าแนะนำรายการที่สองนะคะกระเป๋าเป้เด็กนักเรียนค่ะ ราคาจะอยู่ที่ ยี่สิบจุดศูนย์สาม หยวน คิดเป็นเงินไทย เก้าสิบเก้าจุดสามสี่ บาทค่ะ
สินค้าแนะนำรายการที่ สาม ค่ะ ขวดน้ำส่วนตัว ราคาจะอยู่ที่ สามสิบจุดแปดศูนย์ หยวน คิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดเจ็ดหก บาทค่ะ
สินค้าแนะนำรายการที่สี่นะคะผ้าห่มค่ะ ราคาจะอยู่ที่ สิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ หยวน คิดเป็นเงินไทย เจ็ดสิบสี่จุดแปดเก้า บาทค่ะ
และสินค้าแนะนำรายการที่ ห้า นะคะ เสื้อผ้าสำรองค่ะ ราคาจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดหกศูนย์ หยวน คิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดแปดหนึ่ง บาทค่ะ
และนี่ก็คือสินค้าแนะนำของใช้เด็กเล็กสำหรับเตรียมตัวเข้าอนุบาลนะคะ ที่ทางเราเนี่ยได้คัดเลือกให้กับแม่ๆที่กำลังมองหาของใช้ให้กับลูกๆกันนะคะ สามารถสั่งมาขายหรือนำมาใช้ก็ได้นะคะ หากพี่ๆท่านไหนเลือกสินค้าได้แล้วก็สามารถมาเปิดบิลสั่งซื้อกับ AriyayaPreorder ได้เลยนะคะระยะเวลาการนำเข้าทางรถ สี่ถึงห้า วัน และทางเรือ สิบถึงสิบสี่ วันค่ะ หากพี่ๆท่านไหนยังไม่ได้เป็นสมาชิกหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ สั่งสินค้าจากจีนต้อง AriyayaPreorder ค่ะ
สั่งสินค้าจากจีนต้อง AriyayaPreorder ค่ะ